วันนี้เตรียมตัวจดสูตรให้ดี ผมจะมาแจกสูตรเกี๊ยวหมูทรงเครื่องแน่นๆครับ ก่อนอื่นก็ใส่กระเทียมพริกไทยหักผักชีลงไปตำให้ละเอียด จากนั้นควัดออกมาใส่กะละมังได้เลยครับ วันนี้ผมจะใจหมูเด้งกับหมูสับอย่างละเกิงปรุงรสเพิ่มด้วยเกลือซีอิ๊วขาวน้ำมันงา ตามด้วยน้ำตาลทรายและขยำทุกอย่างให้เข้ากัน ใครไม่ชอบต้นหอมก็บ่ต้องใส่นะครับ ใส่หมูได้แล้วก็เอาไปห่อได้เลย วิธีห่อก็ตักหมูใส่ตรงกลางเกี้ยว จากนั้นพับมุมเข้ามาปิดได้เลยครับบ่ต้องกลัวหมูมันสดออกมาหนา เวลาเอาไปต้มมันจะแน่นครับพอยาเกี้ยวจะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งน้ำให้ฮ้อน ใส่เกี้ยวลงไปได้เลยครับ ระหว่างนี้บ่ต้องกวนเนอร์ถ้ามันได้ตีแล้วมันจะลอยขึ้นมาครับ จากนั้นก็ต้มไปเรื่อยๆจนเกี๊ยวสุกใส แล้วก็ไปเตรียมจานใหญ่ๆตักเกี๊ยวขึ้นมาได้เลยครับ เกี๊ยวของจริงใหญ่หมูแน่นมาก ส่วนน้ำจิ้มผมจะใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยซอสพริก น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำผมบ่ใส่นักนะครับ สีมันจะบ่น่ากิน ตามด้วยน้ำส้มสายชูปิดท้ายด้วยเกลือ จากนั้นก็เคี่ยวน้ำจิ้มให้มันข้นเหียนหน่อย ก็ตักออกมาพักให้เย็นได้เลยครับ พอเย็นแล้วก็เติมพริกลงไป เรามาจัดเกี๊ยวกันครับ ผมจะโรยหน้าด้วยน้ำมันกระเทียมเจียว ไข่มีผักอะหยังก็เอามากับได้เนอร์เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดของผม ไข่ได้กินแล้วลืมเมียแน่นอน สูตรผมอยู่ใต้คลิปเนอร์